พระโสดาบัน ถ้าเจอคู่อดีตชาติที่เป็นสัญญาเก่ากันมา ก็จะละได้ยาก แต่ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วท่านยังมีความรัก แต่ท่านก็จะไม่คิดครอบครอง คือจะไม่ช่วงชิง ถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีเจ้าของ และตนเองก็มีคู่ครองอยู่ ก็จะไม่นอกใจคู่ชีวิตของตนเอง เพราะพระโสดาบันท่านปิดประตูนรกได้นั่นเอง เพียงแต่พระโสดาบันยังไม่หมดในกาม อันมีกามคุณทั้งห้าเนี่ย พระโสดาบันยังไม่ได้ละได้หมด แค่เพียงเพิ่งเริ่มรู้จักว่า อ๋อ เพราะสิ่งนี้มีจึงมีสิ่งนี้ ฉันใด ก็เหมือนกับที่ใดมีรักที่นั่นเป็นทุกข์